ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ลุงเด่นไปแมคโครมาครับ ไปซื้อเป็ดเป็นตัวนะแต่ว่าเป็ดมันหมดมันมีแต่เป็ดเป็นหัวเป็ดนะครับถูกมากเลย แพ็คนี่กี่บาทนะแพ็คนี่59 บาทนี่ครับ เนี่ยมันพอซื้อกินนะครับเป็นหัวเป็ดติดคอเขาเอาปากล่างกันไปละ เลยจะทำเป็นพะโล้หัวเป็ดนะครับเป็นกับแกล้มตอนเย็นๆรับรองสุดยอดอร่อยแน่นอนถ้าเราทำมายากเลยครับเรามาดูส่วนผสมมันนะครับเดี๋ยวให้น้องชายตำ นะครับ รากผักชีพริกไทยเม็ดสีขาว ตามสูตรนะครับ กระเทียมแล้วก็ ผงพะโล้เขาจะแถมไม่เนี่ยมาในถุง5 บาทนะครับ ก่อนอื่นเลยเขาเอารากผักชีไปโขลก ครับ โขลกเลย ครับรากผักชีแล้วก็เอาเม็ดผักชีลงไปเม็ดพริกไทยเม็ดครับ จะเวลาโขลกแป๊บหนึ่งครับ จะเวลาโขลกแป๊บหนึ่งนะครับ เอามันเลือตับจนละเอียดตำให้มันหอมพอแล้วก็ใส่พริกไทยเม็ดไปก่อนครึ่งถุง ถุง12 บาทนะครับ นี่ให้ดูใส่ไปเลยไม่ต้องกะใส่ไปเลยครึ่งหนึ่ง จะได้หอมนะครับโขลก โขลกพอแตกพอ บาดไว้โขลกจนละเอียดยิบ โขลกให้เม็ดมันแตก ครับแต่หมดเนี่ยมันไม่ลูกมันยังไม่แตกแต่แตกให้หมด แล้วก็กระเทียมใส่ กระเทียมก็ทุบพอแตก เมนูบ้านๆครับทำให้กินเองมันก็ถูกดีครับ ชุบ ทุบพอแตก เจ้าโรงเรียนเอาไว้เจ้า ที่นะครับซื้อไก่บ้านมาต้มละแล้วน้ำซุปของไก่บ้านนะตอนต้มไก่บ้านเนี่ยน้ำซุปนี่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยเพราะว่าเขาทำเจ้าตีนะครับโอเคละ ผมก็เลยเอาน้ำซุปของต้มไก่แหละมาทำเป็นน้ำซุป พะโล้เป็ดตัวนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมามี น้ำซุปต้มไก่ก็ไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็ ตีคันได้คือซีอิ๊วหวาน ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำนี่ครับ นี่ครับ ตัวใส่ตัวนี้ตัวนะครับ นี่ครับเราเดินใจน้ำต้มไก่นะครับต้มไก่มันเจ้านี่น้ำซุปมันกำลังเข้มข้นเลยไก่2 ตัวครับต้มนี่ไปอ่ะทำง่ายๆตัก เครื่องที่เขามักมานี่ครับ ใส่แค่นี้แหละ หมูพะโล้เป็ดพะโล้ไก่พะโล้เขาทำแบบนี้นะครับใส่ไปเลย จะได้หอมหลายผักชีนะครับ เดี๋ยวไปเอาผงพะโล้เรามาเลย เอาไม้ใส่เลยครับ เดี๋ยวเราเอาเนี่ยเอาไม้นี่มันหอมนี้ไอ้ปลาพะโล้นี่สุดยอดครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ฉีกผงพะโล้ใส่เลย ครับในน้ำเดือดแล้วเอาผงพะโล้เขาใส่เลย ครับพะโล้ตุ๋นนานๆถ้าจะให้อร่อยเนี่ยพออุ้ยหอมละ มันสุกมาเขาซับแล้วก็เอา คะน้าใบคะน้าแล้วก็ลวกลงในน้ำซุปของมันเนี่ยนะครับ มีคะน้ามีผักกาดดองนะครับกินกับพริกขี้หนูสวนโอ้สุดยอดลองคนดูหน่อยเหรอ เดี๋ยวถ้าไฟมันเดือดเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันเดือดจะจัดแล้วเขาเป็ดใส่ลงไปเนี่ยแล้วก็ออนรีไฟลงครับแล้วก็เป็นการตุ๋น เอาเป็ดมาใส่เลย โอ้หอมมากเลยครับ ครับบางที่เขาก็ทอดก่อนเนาะ ครับ หรือว่าเราจะรวนไหมวันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ครับน้ำเดือดละ ครับบางที่บางเจ้าเปิ้นก็ทอดก่อนนะแต่วันนี้เราสถานการณ์นี้ไม่ต้องทอดแล้วครับใส่เลย <laughs> เพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวจะมาทำงานต่อนี่พอใส่ไฟลงไปแล้วก็รี ครับ ใส่ไปเลย6 หัวเนี่ย6 หัวนี่6มันตกหัว10 บาทเองนะเนี่ย แม่ค้าไม่ขายเขามาทำขายเขาขายกับหัวละประมาณ30 บาท พร้อมน้ำซุปพร้อมถุงมันนะครับแล้วเอาซีอิ๊วดำมาเรามาใส่เลย ครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวาน จะทำให้สีสันของ พะโล้นี่มันออกสีครับ ครับ มาแล้วครับซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวาน สีมันจะขึ้นมาเองนะครับ ใส่ไปเลย หวานฉ่ำช็อต ดูนี่ก่อน เอาทัพพีมา นี่ครัวบ้านทุ่งครับแยกกินกันตรงนี้เลยแล้วก็ ถ้ามันเดือดรีไฟลงทีนี้รีไฟ ครับมันจะหอมไม้พวกนี้นะหอมไม้หอมพะโล้เม็ดผักชีเนี่ยนะครับตุ๋นไว้เมินๆนี่ครับเดี๋ยวหาฝามาปิดไว้ตุ๋นไว้สักชั่วโมงครึ่ง2 ถึง 2 ชั่วโมงครับ ครับ พอมันอ่อนไฟมาแล้วก็ รีไฟลงนี่ครับตุ๋นไว้เลยครับ2 ชั่วโมงเดี๋ยวถ้ามันมาตอนเย็นเราจะชิมมันดูแล้วเปิดให้ดูเลยครับปิดเลย นี่ครับตุ๋นมาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าครับ มันอาจจะไม่แดงเหมือนที่เขาทำแต่ว่าน้ำซุปนี่โคตรเข้มข้นนะครับทุบพริกขี้หนูสวนใส่เนาะ กินกับน้ำจิ้ม มันครับแต่เมื่อกี้ผมจิ้มน้ำซุปโคตรเข้มข้นเลยเนี่ยครับ เดี๋ยวก็ถึงเวลาชิมครับ เวลาชิมก็สับสับเลย เมนูนี้ก็60 กว่าบาทเองครับ แต่ว่ากินกันได้กันหลายคนเนาะหัวละ10 บาท นี่ครับ ในแมคโครมีขายนะครับ หัวเป็ดพะโล้ถ้าจะทำเป็นหมูสามชั้นหรือว่าเป็นขาหมูก็แบบนี้นะครับบางบ้านอาจจะไปทอดก่อน ครับพร้อมชิมเลยครับเดี๋ยวผมตักไว้ให้ดูนะครับ ครับแต่ก่อนอื่นเมนูนี้ถ้าจริงเราต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับไก่เดี๋ยวเหลือเจ้าก็ได้ตัวนะครับ พริกขี้หนูสวนเนี่ยนะครับพริกขี้หนูสวนกระเทียม ที่จริงนะ เขาจะใช้พริกชี้ฟ้าสีแดงพริกจินดาแล้วก็ตำหรือปั่นแล้วใส่น้ำส้มสายชูกับเกลือแค่นั้นแหละ รอให้เขาโคกแป๊บนึงครับ ครับ ย้อนแสงหน้ามือตั้งตื่นมาอีกหน้าละชึบเดี๋ยวดูใกล้ๆครับ พริกแกงกระเทียมพอแต่ว่ากระเทียมต้องเยอะๆ ถึงจะอร่อยครับ ใช้เวลาโขลกแป๊บหนึ่งนะครับ ครับนี่ครับ พริกกระเทียมนะครับ ใส่น้ำปลาอย่างดียี่ห้อไหนก็ได้ใส่ไปเลย เดี๋ยวมาถ่ายให้กันเดี๋ยวถ่ายให้ดูดีกว่า ใส่น้ำปลาเข้าไปเลย เอาน้ำปลาในล้างซาโคกข้าวท่อม โอ้เชียงราย อุณหภูมิ37 38ร้อนสุดๆอ่ะบอลเอา ล้างให้หน่อย จะใส่มะนาวแป้นต้องเป็นมะนาวแป้น คือ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆมะนาวแป้นนี่หอมมาก ใส่มะนาวไป2 ลูกครึ่ง น้ำตาลปี๊บถ้ามีนะครับบ่มีกันน้ำตาลทราย เอาตัวน้ำถ้วยเล็กถ้วยสีน้ำเงินก็ได้ถ้วยสีเขียวมาให้ ใบหนึ่ง มีน้ำจิ้มถ้ามีหลากผักชีใส่ด้วยนะเป็นน้ำจิ้มหอยแครงนะสุดยอดเดี๋ยวเทให้ดูเลยครับ ชิมดูก่อน เผ็ดแซ่บ เผ็ดซาใจเลย พริกขี้หนูสวน จริงๆน้ำจิ้ม พวกนี้นะผมจะใช้พริกจินดาสีแดงแล้วก็เอาไปปั่นใส่กระเทียมด้วยครับแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูใส่เกลือ ที่เขาทำขายนะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเอาไปทำกินกับ ไก่ต้มที่ผมคลิปก่อนหน้าครับลองดูใกล้ๆหน่อย น้ำจิ้มน่ากินไหม เดี๋ยวเราไปตักเป็ดแป๊บนึงครับ ครับผมนี่ครับถึงเวลาชิมแล้วครับ หัวเป็ดตุ๋นพะโล้นะครับ เปื่อยมากเดี๋ยวยิ้มไปดูมันอาจจะร้อนหน่อยนะครับหักได้เลย นะครับแทะกินแต่เนื้อพวกนี้นะครับ แล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของผมเอง เผ็ดนิดนึงนะครับ ใครบ่ชอบเผ็ดก็ลดพริกลงไปนะครับ ชุบน่าชิมไหมเห็นไหมเนี่ยฉีกกินแต่เนื้อเนี่ยครับ ตุ๋นมีหมูสามชั้นหรือว่าเอาไข่ล้างให้สะอาดมาต้มด้วยกันก็ได้ครับมากินด้วยกันเลย เนี่ยมันตุ๋นไปเปื่อยๆนะครับ เมนูนี้60 บาทเองพอกินนะครับนี่นะ เดี๋ยวเรียน นี่พัก ผลไม้ไหว้เจ้าผมเจ้าเดี๋ยว ไปกินในห้องดีกว่าเพราะว่า มันร้อนนะผมไปกินในห้องออฟฟิศผมดีกว่า ครับไป เดี๋ยวพาไปนั่งกินครับ กินเล่นๆดูหนังดูทีวีไปครับ โว้ว ถึงเวลาชิมอุ้ยทำไม มันสั่นเลยเดี๋ยวมาดูชิมครับ เป็ดนี่นะ เล่นตุนเปื่อยนอนครับ คอมัน จุ๊บ หักกันมารุดเลยครับ2 ชั่วโมง ชุบรู้ทำไมก็จะเห็นเนื้อมันติดอยู่ตรงหนังนี่ เนื้อส่วนก้านคอมันครับ เนื้อจิ้มน้ำจิ้มนิดนึง กินกับ ผักนานาที่เกี๊ยวชอบ ใช้มีดสับๆมันก็จะกินพอดีครับแต่อันนี้มากินแบบ handmade กินพวกนี้ถ้าเอาแบบฉีกกินแค่น้อยเนี่ยมันอร่อย ดูดมามันดูดมาเลยครับ ขออนุญาตที่มีเสียงดังหน่อยเอาแบบธรรมชาติ ครับ ดูแล้วเป็นป้องเป็นป้องเป็นชิ้นเลย นะฮะ ลืมหาที่ใส่กระดูก นี่แป๊บหนึ่ง เวลาชิมก็ดูดกินเลย ดูดกินแบบละลายในปากเลยครับ เนื้อหายหมด เนื้อหรือว่าเยอะนะครับเนี่ย มันจะเป็นเมนูกับแกล้มตอนแรงๆแต่ว่าตอนนี้มันยัง กินเล่นก่อน หัวเป็ดแล้ว ตุ๋นจนเปื่อยครับ ตามตลาดนัดของถมตามงานต่างๆเขาก็ไปต้มขายแบบนี้ครับ แต่รสชาติมันแบบเข้มข้นแบบนี้เพราะทำขายเนาะ เขาจะใส่สีผสมอาหารให้มันแดงๆไปหน่อย ให้มันดำๆ ไม่เหลืองอย่างนี้นะครับ แต่รสชาติไม่แบบเข้มข้นขนาดนี้แล้วไม่แบบเปื่อยขนาดนี้ มีแต่เนื้อนะครับ วันนี้นักเครื่องบดไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วเนี่ย กับแกล้ม แรงๆครับใช่เลย หัวเป็ด ผมตุนจนหักง่าย ตุนจนเปื่อยมันหักง่ายครับ ถ้า มีหมูสามชั้น หรือว่า คอหมูมีแต่เนื้อนะครับไม่มีกระดูกเลยชิมนะครับ อร่อย อร่อยจริง เพราะว่าเขาตุ๋นมือนะครับ เวลากินนั้นดึงในเนื้อมันออกมาดูครับ หลุดมาเป็นเส้นเลย เวลากินก็ละเลียดกินแบบนี้นะครับเนาะ ลองมาทำดูครับ พะโล้เป็ดพะโล้หัวเป็ด หรือจะสูตรถ้าเป็นหมูสามชั้นกับสูตรนี้เลยหรือเครื่องในไก่เครื่องในเป็ด เอามาทำแบบนี้ก็ได้ครับ จริงๆงานถ้าว่ากินกันหลายคนนะครับ น้ำซุปที่เหลือเนี่ย ตั้งน้ำให้เดือดทุบพริกขี้หนูสวนใส่ตุ๊บๆต้นหอมผักชีชีฝรั่งใส่สดร้อนๆมันไม่เค็มอร่อยได้ เข้มข้นเลยฮะ เอาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดยังได้เลยเนี่ย ซื้อเครื่องตุ๋นที่มันจะออกกลิ่นของ กลิ่นของอะไรนะ กลิ่นของเครื่องตุ๋นนะครับตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟนะฮะ น้ำจิ้มสีไม่สวยเนาะแต่ว่าจริงๆสีมันสวยมากนะ แต่ว่าถ้วยมันใหญ่มันเลยไม่เห็น ครับ มันไหม เราไปทำดูครับเป็นตัวอย่างให้รู้ว่าเพื่อนๆเพื่อว่าไปเจอหรือว่าไป เห็นหลายครั้งแต่ไปเจอแต่ไม่รู้จะมาทำอะไรกินหนังก็มีครับ หนังใครชอบหนังก็จัดเลย คอเลสเตอรอลสูงเอาไม่กินดีกว่า กินแต่เนื้อพอแล้วครับ คนมากกว่ากินได้มั้ย
เนี่ยโคตรมันเลย
ครับ
เราดูเลย
นี่เนื้อฉีกก็แต่เนื้อนี้ครับ
ตาย มา
หอม หอมหอมไม้ อย่างที่มันตุ๋นยาจีนนะครับที่เขาแถมมากับพะโล้อ่ะหอมดี ครับ เพื่อนลองไปทำดูครับถือว่า อันนี้ไม่ได้ชมตัวเองแต่ว่าอร่อยครับ ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามครับลองไปทำดูนะครับพะโล้หัวเป็ดวิธีทำพะโล้ครับ อร่อย ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามครับ ลองไปทำดูนะครับกินกับผักชีต้นหอมพวกนี้นะครับพริกขี้หนูสวนก็ได้ถ้าหมดที่แกตามน้ำจิ้มนะครับอร่อยเหมือนกันขอบคุณเพื่อนที่มาติดตามครับโรงเรียนขอตัวช่วยต่อก่อนครับ